กลับมาแล้วค่ะช่วงนี้นะคะ
ครับ
Award of the Day นั่นเอง แน่นอนว่าทุกวันศุกร์ของเราจะมีเรื่องมา battle กันนะคะ
ครับ
ได้ครับ
วันนี้เมื่อวานที่เราได้พูดกันไปนะคะ ก็มีการโปรยมาก่อนหน้านี้แล้ววันนี้เราจะพูดถึงระบบการคมนาคม
อ่า ครับ
รถโดยสารสาธารณะค่ะ ทุกอย่างเลยวันนี้เราจะมา
อืม
battle กันแต่ละคนจะมีอะไรกันมาบ้าง
ใช
ใช่
่
แล้วมีเรื่องราวของข่าวไม่ดีครับคุณผู้ชมครับข่าวไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของระบบขนส่งต่างๆ
ทำไมล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นระบบการจัดระเบียบรถตู้หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอย่างเช่นรถเมล์มี
อ่า ค่ะ
อ่า
คนหนังตากัน คือเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นครับคุณผู้ชม
เออ
แต่ว่าเราเลือกที่จะมองด้านไหนได้
อ่ะมันมีสอง
อืม
เหรียญมีสองด้าน
มุม
ครับ
สมมุติถ้าเกิดสำหรับผมเองเวลาผมมองอะไรในชีวิตที่เวลาเรามองแล้วมันหงุดหงิดใจเป็นความทุกข์เราก็จะพลิกว่าเราจะมองด้านนี้อย่างไรให้เป็นความ
อืม
อ่า
สุขได้
ครับ
ถ้าเกิดเรามองมีความสุขมันไม่เกี่ยวกับเขาไม่เกี่ยวกับรถสาธารณะไม่เกี่ยวอะไรนะครับ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อ
เกี่ยวว่าเราจะมีชีวิตมีความสุขอย่างไร
เป็น
รออีกแล้ว
เพราะ
positive thinking
อะ
จริงๆเพราะเราเชื่อว่า
รออีกแล้วอะ
อ่า
พูดจริงๆเพราะเรายังไงสำหรับพี่พี่เก็ตเลยว่ายังไงพี่ต้องตายอยู่แล้วตายแบบไหนโดยที่ไม่ต้องทุกข์ไม่ต้องเครียดไง
เออ
ใช่
มุมมองล้วนๆ
นะ
พี่อุ้ยอันนี้จับมือ
คุณผู้ชมครับวันนี้
สมานฉันท์กันสักที
เราจะพา มีน้องนุ่นนะครับคุณปลัดแล้วก็คุณลิซ่า
ครับ
ค่ะ
พาไปที่3ที่ด้วยกันเริ่มจากของพี่ก่อน
เอาเลยเอาเลยให้พี่เลย
เรียกว่าเป็นเด็กพี่เลยนะครับน้องนุ่นด้วยความอวบอันก็เลยเป็นเด็กพี่ขึ้นมา
เด็กพี่
อ๋อ
น้องนุ่นเหมาะสมกับรถยนต์โดยสารนี่มาก2ประตู20หน้าต่างดูซิว่ามีความประทับใจอย่างไรบ้างครับ
เออ
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งสงสัยนะคะ ว่าในวันนี้นุ่นมายืนอยู่ที่อู่รถเมล์ทำไม จะมาสมัครเป็นพนักงานเก็บค่าโดยสารเหรอ อุ๊ย ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ลาออกจากการเป็นนักข่าวนะคะ ยังรักอาชีพนี้อยู่ แต่ที่นุ่นมาอู่รถเมล์วันนี้เพราะนุ่นจะพาคุณผู้ชมมาดูความพิเศษของรถปรับอากาศยูโรสีส้มคันนี้ค่ะ เราไปดูนะคะ ว่ารถคันนี้จะมีความพิเศษและแปลกยังไงกว่ารถโดยสารทั่วไป ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับกับท่านผู้โดยสารนะครับ วันนี้จากหนุ่มน้อยอนาคตไกลกลายเป็นคนติดยาเสพติดที่วันๆไม่เป็นอันทำอะไร นอกจากวิ่งหาฝิ่นมาสูบเพื่อบรรเทาความอยากของตัวเอง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ กระเป๋ารถเมล์เนี่ยมักจะอยู่กับพี่น้องประชาชนอย่างใกล้ชิด แล้วมีความรู้สึกว่าถ้าเรามีโอกาสชีวิตของไพฑูรย์เนี่ยมีโอกาสเป็นกระเป๋ารถเมล์เนี่ยก็อยากจะเป็นกระบอกเสียงของสังคม แล้วก็อยากจะบริการพี่น้องประชาชนให้ดีที่สุดเท่าที่เราเองจะทำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วผู้โดยสารจะให้กำลังใจดีครับ ก็ให้เป็นความรู้สึกว่า เราบริการแล้วก็มีเสียงหัวเราะมีคติธรรมนะการเล่านิทาน
ไพฑูรย์เนี่ยเขาเป็นคนที่บริการดีมาก จะบอกจุดบอกป้ายอะไรต่างๆ นานา แล้วก็โดยเฉพาะถ้าผู้สูงอายุหรือเด็กขึ้นมาเนี่ยก็จะจัดหาที่นั่งให้
กระเป๋ารถเมล์อารมณ์ดีแห่งสาย 79 ทำให้นุ่นรู้สึกเหมือนว่าการเดินทางระหว่างพุทธมณฑลสาย 2 ไปราชประสงค์นั้นใกล้เพียงแค่นิดเดียวค่ะ นี่แหละค่ะ คือความประทับใจในรถบริการสาธารณะ ราคาถูกประหยัดฟังนิทานสนุกชนะเลิศค่ะ
ไม่ว่าจะไปไหน ไปกับผมไปกับผมท่านปลอดภัยอบอุ่นใจแท้มีเพลงให้ฟังแอร์ก็มีเย็นฉ่ำลุกนั่งสบาย
อ้าวสุดยอด <laughs> ชนะเลิศเยี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราปิดท้ายกันแล้วเรียบร้อย
พี่ยัง อย่าเพิ่ง
ยัง
อะไรเล่า
ทำไมถึงคิดว่าตัว
พี่สงคราม
อะไรอะ
เองจะชนะล่ะ
ยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
ถูกต้องเรายังมีอีกหนึ่งคลิปค่ะคุณผู้ชม อันนี้เป็นของอลิสนะเมื่อกี้เป็น
เดี๋ยว อยากให้ดูหน้านนท์ภูมิใจเมื่อกี้มากนนท์พูดอีกทีนะทำหน้าเมื่อกี้
รถ เราเห็นแล้วเราเห็นแล้วแหละเราเห็นแล้ว
อ่ะสมมติว่าใหญ่อะไรเงี้ยอ่ะ
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร
เคยได้ยินแล้วนนท์พี่เคยได้ยินแล้วอ่ะ
พอเถอะมาดูคลิปของอลิสบ้างนะคะคลิปนี้คุณปรัดเขาจะพาไปตอนแรกเมื่อกี้เป็นรถปรับอากาศ
ได้
นี่ยังไม่พอรถปรับอากาศช้า นี่เรามีรถเล็กค่ะรถเมล์เล็กเขาบอกว่าวิ่งเร็วกว่ารถทุกแบบเลยทีเดียว
ของเราบริการดีนะประทับใจนะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าจะวิ่งเร็วจริงหรือเปล่าไปดูเลยค่ะ
จริงเปล่าเราเป็นผมพี่บริการเยี่ยม
เหลือบไปเห็นคอมเมนต์ในเว็บไซต์ M ไทยก็โปเชกับโจทย์ แบทเทิล ในสัปดาห์นี้ คือคุณประทับใจอะไรในรถบริการโดยสารสาธารณะ แม้ในบทความผู้เขียนกำลังระบายความอัดอั้นกับมารยาทในการขับรถบริการ แต่เมื่อถึงชั่วโมงเร่งด่วน คุณคงไม่มีทางเลือกกับมินิบัสประจำทางสายนี้
ความประทับใจของผมมันอาจจะเกิดขึ้นพร้อมกับความเสียวของคนอื่นๆนะครับที่ต้องใช้บริการรถโดยสารขนาดเล็กนะครับแต่ถ้าคุณจะต้องเดินทางบนถนนเส้นรามคำแหงและก็ซอยปรีดีพนมยงค์ผมก็ขอแนะนำให้ใช้บริการรถขนาดเล็กเพราะคุณจะรับรู้ว่ามันเร็วแรงทะลุกระจกจริงๆตามไปดูกันเลยครับ
เรื่องนี้ต้องพิสูจน์มาเริ่มกันตั้งแต่ต้นสาย คือตลาดปัฐวิกรณ์มีรถเมล์สาย 71 จอดรอคุณอยู่เรียงราย แต่ว่าขาไปมุ่งหน้าวัดท่าทองอกหักจริงๆ พี่โชเฟอร์แม้จะดูวัยรุ่น แต่พี่ก็ขับรถได้อย่างสุภาพอ่อนโยน ไม่ปาดซ้ายปาดขวา ขอปรบมือ เอาใหม่ขากลับจากวัดท่าทอง ผมเลือกรถเมล์หมายเลข <laughs> อย่าดีกว่า แล้วก็ไม่ผิดหวังตามพวกท่านลือนาม พอเลี้ยวซ้ายเข้าถนนปรีดีพนมยงค์ความได้เปรียบเป็นมินิบัสคันเล็กๆจึงบังเกิดไม่มีทีท่าว่าโชเฟอร์จะแตะเบรกใส่ยาวๆแซงกันแม้แต่เพื่อนร่วมสาย ยังผ่านสี่แยกคลองตันเข้าสู่เส้นรามคำแหงคนก็โบกหวังขอบริการจรวดทางเลียบแต่พี่ยึดเลน2ครับใครจะโบกขอขึ้นจอดให้นะแต่ฝ่าอุปสรรคจากเลนซ้ายสุดให้ได้ก่อนแล้วกัน นี่พอกลับมาดูเรื่องร้องเรียนแบบทางการกันบ้างก็เจอทันทีโดยเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อต้นปีมีผู้ใช้บริการแสดงความคิดเห็นเข้ามาว่าเจอกับตารถเมล์สาย 71 เล็กทำเด็กนักเรียนตกจากรถเพราะแข่งกันเองและไม่จอดป้าย เป็นไงล่ะครับความประทับใจที่คุณจะจำไม่รู้ลืมภควัฒน์ ชมศรีโมโน 29 รายงาน
นี่เป็นไงล่ะ ต้องบอกว่านี่คือความได้เปรียบนะคะของรถเมล์เล็กหรือว่ามินิบัสนั่นเองในเรื่องของความรวดเร็วเข้า
แต่
อืม
ซอกเข้าซอยก็ได้
พี่ประทับใจพี่เย็นกว่าเยอะพี่ปรับอากาศ
ว้าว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 
โอเคโอเคโอเคจ้ะ
79 มีร้องเพลงอ่านนิทานให้
อ๋อ
อืม
ฟังโอ้โหนี่บ้านอยู่แถวรามอินทราว่าจะไปนั่งเลยอะ
อันนี้ก็แบบรีบๆไงก็นั่งรถเมล์เล็ก
เออเออเออ เดี๋ยวอย่า
น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยนะน่าจะเป็นแหล่ง
เออ
อ่า
ท่องเที่ยวเลยอะ
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งของนนท์
ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกหนึ่ง
ของนนท์ยังมีครับจะบอกว่าเท่ๆชิคๆแบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงรถติดแบบนี้ต้อง
อะไรชิคชิคอะไรชิคอะไร
ชิคนี่ก็เดินเดิน
ชิคเก้นเหรอ ไก่เปล่า
โอ้นี่ลุมกันเหรอเนี่ย เอาเป็นว่าไปดูของนนท์กันดีกว่าครับมันสุดยอดมากครับ
อะไรหมายถึงอะไร
ตอนนี้ลิซ่าอยู่ที่ซอยแจ้งวัฒนะ 19 นะคะ ซึ่งเป็นที่รู้กันดีว่าแจ้งวัฒนะ รถติดเช้าสายบ่ายเย็นไม่รู้ว่าเขาจะเดินทางไปไหนกันนักหนา แต่ในเมื่อเป็นชะนีย่านนี้แล้วก็ต้องมีวิธีการรับมือค่ะ จะนอนดึกตื่นสายอย่างไรก็ไม่เคยไปทำงานสาย เพราะว่ามีรถบริการคู่ใจนั่นคือพี่วินนั่นเองไปเลย
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉たまま一度ついておいで。世界中魅了するほどに豪華なジャパン一番 Jump around さうちらの出番。テリヤキ boys in the place to be 見せてやろうオリジナル VIP。
นี่ค่ะ เห็นไหมคะว่ามาทำงานพอดิบพอดีใช้เวลาเดินทางแค่ 5 นาทีเองค่ะ แต่สิ่งสำคัญของการนั่งวินมอเตอร์ไซค์นะคะ คุณต้องสวยค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นผมก็จะกระเซาะกระเซิง หากวันไหนพี่บ๊วยน้องนนท์น้องอลิสตื่นสายนะคะ ลองใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์แบบนี้ดูนะคะ ไว้ใจในตัวคนขับ และเคารพกฎจราจรรับรองค่ะว่ามาทำงานไม่สายแน่นอนพักขมลนุชอนันต์โมโน29รายงาน
Nico New 猿の Pain Point.
ชอบอ่ะเราชอบ
อะไรอะไรอะไร
เขาภูมิใจไง
ภูมิใจว่า
ภูมิใจว่าของเรามันชิคกว่า
ชิคอะไร
ชิคอะไร
ก็ชิคไง
ชิคเก้น
โอ้ย
โอเคเราไม่เล่นละ
วันนี้ชิคมีเนี่ย
นี่เดี๋ยวนะแล้วตัวเป็นอะไรที่ไปเข้าข้างเขาตลอดเลยวันนี้
เราไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น
เอางี้ อลิสไม่ได้เข้าข้างใครใช่ไหมคะอลิสเห็นว่าคำพูดอันนี้มันควรจะพูดแล้วมันก็ไม่เกี่ยวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคโอเคยอมเป็นไงล่ะ
คุณลิซ่านั่งดู
อันนี้ก็เป็นสามช่องทางนะคะในการคมนาคมคุณผู้ชมก็เลือกเอาแล้วกันว่าสะดวกแบบไหนนะคะอันนี้นี่เรารวบรวมมาฝากกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ใช่ นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายไปกับช่วงนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะครับของน้องหนูคนหนึ่งครับ
เขาบอกว่ามีการโหวตนะคุณผู้ชมครับ
อ๋ อยังไง
คะแนนโหวตนะครับคุณผู้ชมสามารถโหวตได้ในหน้าแฟนเพจของเรา
ครับ
Facebook
ค่ะ
/mono29 นะครับไปที่แถบด้านซ้ายเนี่ยคุณผู้ชมครับ
ว้าว
แบบนี้เลย
หัวข้อแอปนั่นเองเลือก Battle of the Day
ค่ะ
แล้วก็คลิกไปจนเจอหน้าจอ Login แล้วก็คลิกเข้าไปจะพบหน้าต่างที่มีคลิปของ Battle of the Day สัป
นี่
นี่ไง
ดาห์นี้ทั้ง 3 คลิปไม่ว่าจะเป็น รถเมล์ปรับอากาศรถเมล์เล็ก
อ่า
อ่า
แล้วก็มอเตอร์ไซค์ชิคๆของคุณนนท์นะครับ
<laughs> ขอบคุณมากพี่ขอบคุณมาก
หลังจากนั้นก็เลือกคลิปมา1คลิปที่ชอบที่ไม่ใช่คลิปชิคๆนะครับเลือกไปเลยนะครับโดยสามารถโหวตได้ครับหลังเวลาเคารพธงชาติคือ6 โมงเย็นหลัง6 โมงเย็นของวันอาทิตย์ที่20 กรกฎาคมนี้นะครับคือโหวตได้จนถึงตอนนั้นนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเรามาลุ้นกันว่าใครที่จะมีคะแนนสูงสุดครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์ครับหลัง6
อืม
โมงเย็นจะปิดรับโหวตครับ
น้ำมาร่วมสนุกกัน
คุณผู้ชม คุณสามารถกำหนดชีวิตของเขาได้และหมายเลขที่ถูกทำการคัดออกได้แก่นนท์ชิคครับ
ใช่ครับ นี่ ยัง
ชิคชิค
เขายังเก็บไว้อยู่เอาเป็นว่ามาปิดท้ายช่วงนี้ครับกันด้วยเรื่องราวของ สาวขาแดนครับต้องบอกว่าสาวขาแดนคนนี้เนี่ยเขายังวัยเยาว์อยู่แล้วก็เต้นดุกดิกดุกดิกน่ารักมากเลยครับเอาเป็นว่าไปดูกันแล้วช่วงหน้าเจอกันกับช่วงสปอตไลท์ครับ
เขาให้เก็บไว้จริงเหรอ
ทำไมล่ะ